ก็อันนี้เป็นเพลงแรกนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมชื่อบูมสหรัฐนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเคยเห็นผมแบบในรายการ The Star Idol นะครับ แต่ว่าแฟนคลับก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับทุกคนนะครับ <laughs> ผมขอกินน้ำเกลือแร่ก่อนครับ เพราะว่าเมื่อเช้าผมเกิดอาการที่เรียกว่าอาหารเป็นพิษครับนี่ก็ผมก็จุดๆไปครับ โอ้โห ฮะ อ๋อ ที่ทุกคนดูผมตอนเช้าใช่ไหมครับ คือในช่วงแปดโมงครึ่งใช่ไหมครับ ที่จะมีรายการทำอาหารครับ ซึ่งผมก็ทำต้มยำไก่ <laughs> คือเขาบอกว่าแบบอยากให้แบบแซ่บๆเปรี้ยวๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบใช้มะนาวกี่ลูกครับ <laughs> ผมก็ใส่ไปเลยเก้าลูก นั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากชิมเดี๋ยววันหลังผมทำให้แล้วกันครับ ขอให้ทุกคนจุ๊ดๆเหมือนผมนะครับ